ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Toyota RAV สี่ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ที่ยังคงเดินหน้าในเส้นทางของความทันสมัยและความสมบูรณ์แบบตลอดมา Toyota เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ความคุ้มค่าและนวัตกรรมใหม่ๆ และ RAV สี่ ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้โตโยต้าได้ยกระดับทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและสายผจญภัยได้อย่างลงตัว เมื่อมองจากภายนอก RAV สี่ ใหม่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว สปอร์ตและทรงพลังยิ่งขึ้นเส้นสายของตัวรถคมชัดมากขึ้นไฟหน้าและไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกระจังหน้าที่ดุดันผสมผสานความหรูหราทำให้โดดเด่นบนท้องถนนในทุกมุมมอง การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ยังช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความประหยัดน้ำมัน พร้อมทั้งเสริมความทันสมัยให้กับภาพลักษณ์ของรถ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความใส่ใจในรายละเอียดของโตโยต้าที่มุ่งเน้นความสะดวกสบายและการใช้งานจริง ห้องโดยสารกว้างขวางใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มและการจัดวางที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้การขับขี่ระยะไกลไม่รู้สึกเหนื่อยล้า เบาะนั่งให้การรองรับที่ดีเยี่ยม รุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังระบายอากาศ หลังคาซันรูฟพาโนรามาและไฟสร้างบรรยากาศภายในที่ทำให้การเดินทางพิเศษยิ่งขึ้น เทคโนโลยีถือเป็นหัวใจสำคัญของ RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า โดยติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีหน้าจอดิจิทัลหลังพวงมาลัยที่ปรับแต่งได้ พร้อมกราฟิกคมชัดรวมถึงฟีเจอร์ Wi-Fi Hotspot และพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งสำหรับทุกคนในรถ เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและระบบป้องกันการชนล่วงหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนน เทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์มีให้เลือกหลายแบบทั้งเครื่องยนต์เบนซินรุ่นปรับปรุงใหม่ รุ่นไฮบริดประหยัดพลังงานและรุ่นปลั๊กอินไฮบริด RAV สี่ Prime ที่สามารถขับด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลและยังมอบอัตราเร่งที่ทรงพลัง การควบคุมได้รับการปรับจูนให้มั่นคงและตอบสนองมากขึ้น ขณะที่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้รับการพัฒนาให้ยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังโดดเด่นในด้านความอเนกประสงค์ ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เบาะหลังพับแยกได้และมีช่องเก็บของมากมายทั่วห้องโดยสาร เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวนักเดินทางหรือผู้ที่ต้องการรถที่ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ Toyota RAV สี่ รุ่นใหม่ไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดา แต่คือเพื่อนคู่ใจที่พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันและการผจญภัยที่ไม่มีวันลืมโตโยต้าได้ยกระดับทุกสิ่งที่ผู้คนชื่นชอบใน RAV สี่ และพัฒนาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น จนกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่ม SUV วันนี้